น่าเห็นใจครูโรงเรียนขนาดเล็กร่วมใจกันเดินตามหมู่บ้านพยายามหาเด็กๆมาสมัครเข้าโรงเรียนหวังให้ครบ120 คนจะได้มีผอ.ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดู TikToker ของคุณครูรายหนึ่งค่ะซึ่งได้โพสต์คลิปขณะคุณครูของโรงเรียนบ้านก้านเหลืองจังหวัดสุรินทร์กำลังเดินออกตามหานักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนเพื่อให้ครบจำนวน120 คนเพื่อที่จะได้มีผอ.โดยระบุนะคะว่าโรงเรียนที่ครูไม่พอไม่มีผอ.มันน่าสงสารจริงๆนะครับโดยในคลิปมีคณะครูเดินมาตามบ้านของผู้ปกครองในหมู่บ้านเพื่อพูดคุยและชักชวนเด็กๆไปสมัครเรียนที่โรงเรียนเนื่องจากโรงเรียนไม่มีผอ.เพราะนักเรียนไม่ครบ120 คนซึ่งครูได้บรรยายในคลิปว่าดูความพยายามของคณะครูโรงเรียนบ้านก้านเหลืองอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ที่พยายามเดินหานักเรียนเพื่อที่จะให้ได้นักเรียนตามจำนวน120 คนเพื่อที่จะได้ผอ.และคุณครูเพิ่มขึ้นตอนนี้โรงเรียนเราก็รักษาผอ.อยู่เหลืออีกประมาณ8 คนซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโดยมีคนถามว่านักเรียนไปไหนหมดครูก็บอกว่าเด็กเกิดน้อยมีโรงเรียนใกล้ๆกัน3โรงเรียนครับขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ